มา มาดูกันเฮียจะให้ไอเทมเด็ดๆเลยนะ ให้พระอาทิตย์มาเปิดปิดไฟให้เรา รีวิว gadget สุดเจ๋งนะ สวิตช์แสงแดดหรือว่าบางคนเรียกว่า photo switch นะครับ โอ้ในท้องตลาดเยอะนะครับ อันนี้ หก แอมป์ อันนี้ สิบ แอมป์นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อที่เฮียขายอยู่ในในในร้านนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเสถียรหน่อย มันจะเป็นรุ่น สี่ สายนะครับ เข้า สอง ออก สอง ใครจะไปซื้อก็บอกว่าสวิตช์แสงหรือว่า photo switch นะครับ เฮียกำลังสาธิตนะ อ่ะมีไฟเข้านะ เห็นนะขาวดำนี่คือไฟเข้านะครับ จากปลั๊กไฟ แล้วก็อันนี้คือไฟออกนะดำฟ้าไปหาหลอดไฟ อ่ะเฮียจะสาธิตให้ดู สมมุติว่าอันนี้เป็นตอนกลางคืนปุ๊บ ไฟมืด เห็นป่ะติด พอไฟสว่างปุ๊บหกโมงเช้าปุ๊บ จะหน่วงเล็กน้อยนะ เดี๋ยวมันจะดับไปน่านี่แหละคือหลักการทำงานของสวิตช์แสงแดด ติดตัวเดียวจบประหยัดไฟไม่ต้องกลัวลืมเหมาะมากกับไฟรั้วไฟสนามไฟทางเดินของดีๆแบบนี้ร้านเฮียมีเพียบเลยนะ อย่าลืมนะ อยู่ในตะกร้ามีนะ สวิตช์แสงแดด ไม่บังคับมอกนะครับ สวิตช์แสงแดด